ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชลอนะคะ และแล้วโบสถ์หงส์ ก็เสร็จแล้ว ตอนนั้นที่เรามายังไม่เสร็จเนาะ เราจะไปไหนก่อนลอดอุโมงค์เหรอพี่เหนือ ไป ดูสิสวยๆค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลอดในอุโมงค์ข้างล่างก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์นะคะ ใต้ท้องเรือนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดินขึ้นไปตามพี่เหนือไปเลยนะคะ เข้าไป ไป สวยมาก สุดๆ พี่เหนือทำอะไรเนี่ย เหนือว่ายัง นี่ค่ะทุกคนดู ตอนนี้เราขึ้นมาที่โบสถ์แล้วนะคะ โบสถ์จะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะ เพื่อนๆสวยมาก เดี๋ยวเข้าไปไหว้ก่อนนะคะ เข้าไปไหว้ก่อน เข้าไปไหว้ในโบสถ์ก่อน โอ้ยพอทำเสร็จแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ที่จอดรถ นี่ก็จะเป็นอุโบสถเรือสุพรรณหงส์นะคะเพื่อนๆโอ้สวยมากเลย สุดๆ ที่สุด แป๊บนึงนะคะ เราจะแวะไหว้ก่อน นะคะดูความงาม โอ้ ดูสิคะ ดูตรงนี้ เอาเลยค่ะขึ้นเหนือทำบุญเลย ยกมือไหว้ด้วยนะ นี่ นี่นะคะแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะ ความรักความงาม ทำการดู
เลี้ยงบอกว่าเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงกัน
ให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็น อุโบสถฝั่งนู้น บันทึก นี่ นะคะไปไหนก็จะเห็นธงชาติไทยนะคะทุกคน นี่ จะพาดูบริเวณรอบๆนะคะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นทางเข้าวัดอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะจอดรถไว้ตรงบริเวณนี้นะคะลานจอดรถของเขา เสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นมาไหว้ ข้างบนนะคะข้างบนของเรือโบสถ์เรือสุพรรณหงส์นะคะสวยๆ บรรยากาศอันนี้คือแบบ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวเรือสวยมาก ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวมาดูข้างๆนี้ก่อนดูความสวยงามข้างๆนี้ก่อน ตรงนู้นจะเป็นท้ายเรือนะหางเรืออยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ปื๊ดๆมาอย่างนี้
สวัสดีครับตอนนี้คุณก็อยู่กับ TR Family ครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ตรงนู้นเป็นหัวเรือ สวยๆ ไปเราเดินออกไปฝั่งนู้นครับพี่เหนือครับ เราไปหาให้อาหารปลากันเนาะ นี่จะเป็นที่วัดชลอนะคะอันนี้จะเป็น เรืออะไรพี่เหนือ
เรื่องอะไร
เรือสุพรรณหงส์ เรือสุพรรณหงส์ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าแล้วนะ แล้วถ่ายรูปสักรูปไปพวกเราพี่เหนือตรงนี้มามุมนี้มา มุมตรงหัวนี่สวยมาตรงนี้แหละสวยมุมนี้แหละ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้นะคะ โบราณสถานวัดชลอก่อนนี่ไง นี่ ตามพี่เหนือเข้าไปนะคะทุกคน มาหลายครั้งเราไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเรามาตอนเย็นไงพระทำวัดเย็นนะคะ ฮะ ไม่เป็นอย่างนี้เราเพิ่งบริหาร เข้าไปก่อน นี่เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ มาทีไรไม่ได้เข้าไปสักที ตรงนู้นจะเป็นวัด เรือสุพรรณหงส์นะคะสวยมาก ไปไหว้ในโบสถ์ก่อนนะคะ ข้างโอ้สวยจังเลย เพื่อนๆสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไหว้ทำบุญก่อนนะคะตอนนี้ ทำเลย
ที่ห้อง ขนมปัง
มีขนมปังอยู่ข้างในเลยตรงห้องตรงนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ก็ได้ว่า
<laughs> มันจะเป็นขาย เครป นี่ไงขนมปัง เอาไหม เอานก เอาหยอดตรงนี้ก็ได้ โอ้ยมีนกละเห็นนกละเห็นนกละ นี่ไงมานี่ นี่หยอดเอาขนมปังก่อน อะ ระวังนะครับโอ้มีนกด้วย มีนกด้วยทุกคน โอ้ย นกก็เยอะ
มันร้อนนะ
ระวังครับ
พี่เหนืออย่าเพิ่งเดินไปให้มันแดดนั่นจ้ะ
โยนตรงนี้ก็ได้นี่
โยนตรงนี้ได้ไหม
ได้
ทำใหญ่ๆโยนเนี่ย
โอ้บรรยากาศดีมาก
ถ้าโยนไม่ถึงก็ต้องวิ่งมาไปเอา
<laughs> ปุ้ยถึงเฉย
เฮ้ย วิ่งที่ไหนอ่ะดูดิดูดิ
พี่เหนือพี่เหนือพี่เหนือโยนตรงนี้เลยนะทุกคนมันแดดเหมือนนะ
เอารถเอามาจากถุงเมื่อกี้เนี่ย มันคือมาจากถุงคือมาจากถุง สามถุง
เดี๋ยวเจ๊ไปเอาอีกใช่ไหม
วันถุงห้าหรอ
ไปเอา
เอามา